ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งนก หลายๆอย่างอาหารนะหลายป้อมปิดช่วงนี้นะนี่นะ เป็นศูนย์การค้าใหญ่ๆเนาะอยู่นี้ หลายๆคนเนาะมันก็มาซื้อ สบายดีทุกๆท่านทุกคนหลังจากที่กลับมาแต่เมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะซึ่งว่าตอนนี้บริษัทก็มาพักอยู่ที่ใจกลางเมือง Pakse นะแต่มื้อนี้เราจะพาทุกๆท่านทุกคนเนาะมาย่างชมบรรยากาศจุดใจกลางเมือง Pakse ตอนแลงๆซิ เนาะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะไปชมบรรยากาศนำกันเลย จากเมือง Pakse นี้ไปที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ระยะทางอยู่669กิโล แล้วถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนาะจะไปที่ด่านสากลหนอง นกเขียนเนาะ155กิโล แล้วก็จะผ่านยางเนาะจากจุดนี้ เนาะซึ่งว่าอยู่ตอนหน้าก็จะเป็นวงเวียนเนาะ บริเวณ สี่แยกนี้ เนาะถ้าหากเขา ออกจากจุดนี้นะไป พุ่นเนาะก็จะเป็นข้ามขั้ว น้ำคลองลาวญี่ปุ่น ไปฟังเบื้อง อีกเบื้องหนึ่งเนาะไปที่วัดภูจำปาสัก ก็จะผ่านยางนะจาก แถวบริเวณนี้เนาะ ย่างเข้าไปพุ่นทางในพุ่น นะอยู่จุดนี้จะเป็นจุด วงเวียนนะ ก็อยู่ต่อหน้าก็จะเป็นตลาด Pakse ใหม่นะ แล้วก็จะมีน้ำพุอยู่นี้จะมีรูปปลาโลมาเนาะ อยู่อ้อมน้ำพุหันงามๆเลย แถวๆนี้ก็ จะมีห้างขายเครื่องเนาะ ก็จะมีหลายๆห้างเพราะว่าแถวนี้จะเป็น แถวจุดบริเวณ ตลาด นะฉะนั้นก็จะมีห้างค้าห้างขายเครื่องหลายๆเลย เพิ่นก็จะเฮ็ด เส้นทางสี่เลนเนาะง่ายๆเเข้าไป ย่านเหนือพุ่นเนาะย่านจุดใจกลางตัวเมือง เนาะแต่ว่าแถวนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางตัวเมืองคือกัน แต่ว่า แถวๆนี้จะเป็นแถว ตลาด ถึงว่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะตลาด Pakse ใหม่เนาะในเมื่อก่อนจะเป็นตลาดดาวเฮือง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อเป็น ตลาด Pakse ใหม่ เนาะเพิ่นจะเฮ็ดตึกนี่เนาะตึกงามๆใหญ่ๆเลย ก็จะมีคลิปตลาดเนาะที่ พาไปเลาะเบิง ตลาดเช้าและตลาดแลง นะตอนนี้ก็ยังมีหลายๆคนมันก็มาเลาะ ตลาดแลงนะจะมีตลาดแลง เพิ่นเริ่มมันประมาณ 1 โมง5ประมาณ 6-7 โมงประมาณนี้ตอนแลงนะเฉพาะตอนเช้านะก็จะเริ่มแต่เช้าๆนะ 4-5 โมง ก็จะมี ประชาชน อยู่หลายๆเมืองเนาะเพิ่นก็ เอา จะเป็นหมากไม้ เนาะหรือว่าจะเป็นพืชผักที่ว่าเพิ่นปลูกเอง มาลงขายอยู่ที่ตลาดนี้ก็คึกคืนเลย นะเช่นว่าที่เมืองปากซองเนาะ จะมีหมากโทเรียน นะหมากโทเรียนหมากนัดเนาะหลาย แถวนี้ก็จะเป็นห้างค้าเนาะห้างขายเครื่อง อย่างต่างๆเลย แถวนี้จะเป็นบริเวณตลาดหมด กว้างๆเลยตลาด ตอนแลงๆสิเพิ่นก็เริ่มเลิกตลาดเบิดละ ก็จะ บ่มีรถไล่เนาะอยู่นี่เนาะ คันหากเป็นตอนช่วงตอนเช้ามาเนาะ ตอนเช้าห้าประมาณ 3-4 โมงแลงเนาะแถวนี้รถจะเต็มหมดเลย ຈະມີລົດຫຼາຍໆ ແລ້ວຈະມີລົດຮັບສົ່ງ ລົດທີ່ວ່າເພິ່ນຕ່າງເຄື່ອງມາຂາຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ ຫຼືວ່າຈະເປັນລົດໂດຍສານທີ່ເພິ່ນເອົາຜູ້ໂດຍສານມາຕະຫຼາດ ມາຊື້ເຄື່ອງ ມາຂາຍເຄື່ອງ ກໍຈະຄຶກຄື້ນເລີຍຕອນເຊົ້າໆ. ແລ້ວກໍຈະມີບາງບ່ອນນະ ມັນກໍສ້າງຂຶ້ນໃໝ່ນະ ເຊັ່ນຢູ່ຕໍ່ໜ້າຫັ້ນນະ ໜ້າຈະເຮັດໃຫ້ເຊົ່າເນາະ ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ ແຖວຈຸດນີ້ມັນກໍຈະຂາຍເຄື່ອງເນາະ ເຊົ່າຂາຍເຄື່ອງໝົດ. ເຫັນເນາະ ຕຶກຕົວນີ້ ສັງເກດເບິ່ງນີ້ຫາກໍເຮັດນະ ເຮັດໜ້າຈະບໍ່ທັນແລ້ວ 100% ເທື່ອເນາະ ແຕ່ວ່າເບິ່ງໆຫັ້ນແລ້ວກໍໜ້າຈະໃກ້ເປີດໃຫ້ເຊົ່າແລ້ວນະນີ້ນະ ງາມໆເລີຍນະ. ເອົາ ຍ່າງມານີ້ນະ ຈະມາເຈີສາມແຍກຢູ່ນີ້ ຈະມີສາມແຍກໄຟແດງຢູ່ນີ້ ນະ. ແລ້ວກະຢູ່ນີ້ຈະເປັນທະນາຄານ. ນະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ຕໍ່ໜ້າຈະເປັນສະໜາມກິລາແຂວງຈຳປາສັກ. ດຽວຈະຍ່າງຂ້າມໄປນະ ກໍຈະມີທາງຂ້າມໄປນີ້. ກໍຈະມີທາງມ້າລາຍເນາະ ໃຫ້ຂ້າມນະ. ອັນນີ້ເປັນຈຸດໄຟແດງນະ ຈຸດໄຟແດງ ສາມແຍກເນາະ ຢູ່ນີ້ນະ. ກໍຈະມີລົດຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ໃນຊ່ວງຕອນນີ້.
ນີ້ນະ ຢູ່ນີ້ກໍຈະແມ່ນສະໜາມກິລາ ໄດ້ເນາະ ສະໜາມກິລາແຂວງຈຳປາສັກ ກໍຈະມີບາງຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປຫຼິ້ນ ໜ້າຈະສາມາດເຂົ້າໄປຫຼິ້ນກິລາ ໄປຍ່າງໄປຫຼິ້ນຢູ່ແຖວໆຂອບສະໜາມໄດ້ນະ. ເນາະ ເຊິ່ງວ່າຈາກຈຸດນີ້ໄປແຖວຍ່ານເໜືອພຸ້ນເນາະ ຈະເປັນແຖວເຊັນເຕີພອຍນະ. ດຽວຈະພາຍ່າງໄປເລາະເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນໜ້າຈະມີຂາຍເປັນອາຫານການກິນນະ. ເນາະ ສັງເກດເຫັນຢູ່ທາງຝັ່ງເບື້ອງນັ້ນນະ ເພິ່ນຈະມີຮ້ານເນາະ ຮ້ານຂາຍອາຫານເນາະ ຈະເປັນຮ້ານອາຫານຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ. ເຮົາຍ່າງມານີ້ນະ ຕຶກນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດຂຶ້ນໃໝ່ເນາະ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຈະເປັນໂຮງແຮມບໍ່ເນາະ ນີ້ເນາະ ເຮັດຂຶ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງນີ້ໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ ບາງທີອາດຈະບໍ່ແມ່ນໂຮງແຮມເນາະ ໜ້າຈະເປັນສູນການຄ້າເນາະ ຕຶກຈະໃຫຍ່ເລີຍນະ.
นะซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อวันศุกร์เนาะมีเลขออกนี่นะก็จะมีผู้สาวขายเลขนะนี่นะ <laughs> เขาจะขายเลขอยู่แถวแคมทางนี่นะขายเลขนะก็ซื้อไล่เทื่ออยู่นะก็บ่ถึกเนาะเลขนะคือว่าดวงบ่มีได้นะนี่นะก็จะขายเลขมีหลายๆคนก็มาแวะซื้อ บางเทื่อก็ถึกเนาะวัดดวงกันไปย่างมานี่ก็จะขายเป็นประเภทอาหารการกินเนาะอยู่นี้นะสบายดีนี่เนาะอาหารการกินเพียบเลยเนาะจะมีปิ้งมีอย่างหลายๆอย่างนะนี่เนาะแต่หากทานได้เนาะมาเลาะที่เมือง Pakse เนาะสามารถย่างมาแถวเซ็นเตอร์พอยต์นี่เนาะมาซอกซื้ออาหารกันกินเมือง Pakse นี่ได้เนาะนี่เนาะมีร้านปิ้งปลาปิ้งซีนมีไข่นะไข่ปิ้งนะเดี๋ยวจะเลาะๆไปก่อนเนาะอาจจะซื้ออาหารกันกินอยู่แถวนี้นะไปกินแรงนะอันนี้ก็น้ำว่านนะใส่รถมาเลยนะนี่ปึ๊บเนาะผู้สาวนะสาวงามๆนะค่ายน้ำว่านนะจะใส่รถตัวนี้เนาะรถจักรใส่สามล้อนี่คักเลยเนาะนี่เนาะเป็นน้ำว่านมักแต่งวะนี่โอ้ค่ายหนึ่งเท่าได้เนี่ย
อันหาผ่านได้
อันหนึ่ง5,000เนาะเป็นจอกเนาะนี่เนาะจอกงามๆเลยนะจอกหนึ่ง5,000เนาะเป็นห้าก็มาฮอดเนาะจอดจึ๊กนะค่ายไปดีก็จะมีค่ายเล็กเลยเนาะนะห้างกันกินนะมีปิ้งนะปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งนกหลายนะก็มีปิ้งไข่นะอันนี้เป็นไข่ลูกนะเนี่ยไข่ลูกโอ้อันนี้ปิ้นหมูป่ะนี่เนาะปิ้นหมู
หมูไก่
หมูไก่อ๋อนี่เนาะฮ้อนๆสดๆเลยเนาะจะปิ้นฮ้อนๆอย่างนี้เลยนะไก่นั่นนี่เนาะก็จะมีอาหารสุกแดเนาะนี่เนาะหลายๆอย่างอาหารนะจะมีนะกะหรี่เนาะมี ໄຂ່ຜັດໂລເນາະ ตอนนี้เนาะจะมีลาบมีแกง อาหารพื้นบ้านเนาะแซ่บๆ จะมีไข่ลูก ก็จะมีหลายๆอาหารเนาะแถวนี้ก็จะขายเป็นประเภทอาหารสุก นะก็จะมีส้มเลยเนาะส้มหมูส้มป่าเลยนะ มีปิ้งมีนั่นเนาะเราสามารถมาซื้อ เรามาลองกินอยู่นี่ได้เลยเนาะจะเป็นอาหารแหลงนะ นี่นะ ไปดี นะมีแกงมีคั่วมีปิ้งครบนะมีข้าวเหนียวนำ นี่นะ นี่นะปิ้งตับปิ้งไก่ ปิ้งซีน
เจ้าสบายดี
สบายดี
ขายดีบ่
ซื้อแรงบ่ซื้ออาหารแรงบ่ <laughs> นี่นะมีไข่เลยนะนี่นะ นี่นะอาหารได้หลายเลย นะจะมีหลายคนเพิ่นก็มาซื้อเนาะถ้าหากบ่อยาก แต่งกินตอนแลงนะก็มาซื้อเอาก็ได้นะนี่นะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะอาหารสุก ไปดี แล้วก็จะขายน้ำเนาะนี่นะ ขายน้ำเย็นๆ ที่พาเบิ้งนะมันจะขายเป็นอาหารการกิน จะมีปิ้งอย่างหลายๆอย่างนะ ก็จะมี หลายๆคนเพิ่นก็ มาเลาะซื้อเนาะอาหารสุกนะประเภทอาหารสุกไปกินแลง นะซึ่งว่าตอนนี้นะปั๊มน้ำมันอยู่ ใจกลางเมือง Pakse นี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.นะช่วงนี้ก็ อยู่ที่ Pakse นี่ก็จะมี หลายๆปั๊มกับปิดนะแต่ว่ามีบางปั๊มกับเปิดนะก็จะมีหลายคนก็ต้อง ได้รอท่านะเพราะว่ามีหลายปั๊มปิดช่วงนี้นะนี่นะ ก็ได้มารอท่าก็มีอยู่หลายๆบอนนะก็ ยังยุ่งยากอยู่เนาะเรื่องน้ำมัน นะได้มีรถมารอท่าใส่น้ำมัน ก็ต้องได้ต่อคิวนิดนึงเนาะเพราะว่า มีหลายปั๊มปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นรถโดยสาร นะไปที่ Pakse ที่นากระซังนะ นี่นะก็จะมี หลายๆคันเนาะมาท่า ใส่น้ำมัน นะอยู่นี่ก็จะ มีรถติดวุ่นๆในนึงเนาะอยู่นี่เนาะ ก็จะวุ่นๆกันนิดนึงนะมีรถมาหล่อท่าใส่น้ำมัน หายางมานี้อยู่นี่จะเป็นธนาคารการค้าต่างประเทศเนาะอยู่นี่แถวนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าเนาะจะเป็นเส้นทางนะตั้งแต่ตลาดพุ่นนะวงเวียนตลาดพุ่นมาฮอดแถวยานนี้เนาะจะเป็นเขตเศรษฐกิจการค้าใจกลางเมือง Pakse นี่นะครับเข้ามาในนี่ก็จะเป็นศูนย์การค้าตอนแรงซี่มันก็เปิดเนาะน่าจะขายอาหารการกินเนาะอยู่ทางในนะจะเป็นศูนย์รวมอาหารนะที่ว่าเพิ่นมาขายอาหารการกินตอนแลงนะจะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์เนาะคล้ายๆกับอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะตัวนี้ก็จะเป็นFriendship Mall นะเป็นศูนย์การค้าใหญ่ๆเนาะอยู่นี้นะตัวนี้จะเป็นบอนเพิ่นขายอาหารการกินนะครับจะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์อยู่ที่เมือง Pakse นี่เนาะก็จะมีอยู่หลายๆเมืองเนาะก็จะมีเซ็นเตอร์พอยต์ตอนแลงมันจะขายเป็นอาหารการกินเนาะนี่นะหลายๆเลยเนาะก็จะมีหลายๆคนเนาะมันก็มาซื้ออาหารการกินเรามาเลาะนางกินอยู่นี่เนาะเดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมีหยังขายได้อยู่นี่เนาะอันนี้จะเป็นประเภทพวกทะเลนะนี่นะสบายดีมีต่ำมีห้อยนะตัวนี้จะเป็นพวกยำจีนเนาะยำจีนปิ้งจีนสบายดีเนาะก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาเลาะซื้อแล้วก็มากินข้าวแลงอยู่นี่เนาะอันนี้จะประเภทครัวผัดเนาะนี่เนาะครัวมีนะนี่นะครัวมีปิ้งนะก็มีหลายๆเนาะอาหารการกินเนาะนะอันนี้ก็จะเป็นพวกจืดเนาะนี่นะมีจืดมีอย่างเนาะอันนี้ก็ประเภทพวกทะเลนะมีตับนะมีต่ำทะเลอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นหม้อเนาะหม้อจุ่มเนาะ จุ่มเนาะ <laughs> นะสามารถซื้อจุ่มก็ได้ อันนี้จะเป็นซูชินะนี่เนาะ ซูชินะนี่เนาะ มีอาหารลาวอาหารญี่ปุ่นแน่เนาะ อันนี้ปลาหมึกเนาะนี่เนาะ ปลาหมึกปิ้งเนาะแต่แซ่บเลย นี่นะ มีละลายเนาะอันนี้ก็ปลาหมึก ปิ้งปลาหมึกนะ อันนี้มีหม้อจุ่มเนาะ หม้อจุ่ม นี่นะก็จะประมาณนี้เนาะตัวนี้จะเป็น เซ็นเตอร์พอยต์ เนาะอยู่ที่เมือง Pakse เนาะก็จะมีโต๊ะนะ มีโต๊ะให้นาง นะอยู่นี่เนาะเราสามารถมาซื้อ อาหารการกินแล้วก็มานั่งกิน ข้าวอยู่นี่เนาะกินอาหารการกินหลายๆอย่างเนาะ สามารถมาเลือกซื้อได้ นี่นะ มันก็จะมียำจีนอย่าง หลายๆอัน นะมันจะมีปิ้งบาร์บีคิวนะนี่นะ ปิ้งบาร์บีคิวมี อันนี้ปิ้งห้อยนะนี่นะ ปิ้งห้อยมีข้าวผัดมียำสลัดโอ้หลายแนวเนาะมีคั่วมีเนาะ อันนี้ยำตีนไก่เนาะ ยำตีนไก่ยำทะเล สปาเกตตี้คั่วมี นะเป็นตาแซ่บเลยเนาะตอนแรงๆสิก็ มาล่อแล้วก็ยากเข้าแล้วเนาะ นะ อย่างซึ่งว่านี่ก็คือบรรยากาศเนาะที่ หลายๆคนเพิ่นก็มานั่งกินข้าว แลงเนาะอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์นี่ เนาะก็จะมี ยำเนาะหลายๆอันหลายแนวนะ ก็มีข้าวผัดมีหยังเนาะเลือกซื้อได้เนาะ มีตำก็มีนะมีปิ้ง นะก็จะเป็นอาหารกินแบบเบาๆ เนาะมานั่งลิ้นแล้วก็กิน แบบชิลๆ นี่เนาะเฮาย่างมานี่ตัวนี้จะเป็นศูนย์การค้า นะ Friendship Mall เนาะอยู่นี่เนาะใหญ่ๆเลย นะซึ่งว่าน่าจะเป็นศูนย์การค้าที่ ใหญ่ที่สุดเนาะอยู่ที่ใจกลางเมือง Pakse แห่งนี้นะ นี่นะ แล้วก็จะมีหลายๆตึกเนาะอยู่นี่นะอ้อมแอมบริเวณนี้นะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรจังทางไหนนะนี่นะเข้ามานะเพิ่นก็ยังเปิดอยู่เนาะตอนนี้จะมีหลายๆคนเนาะก็ มาเล่นอยู่นี่เนาะซึ่งว่าอยู่นี่เพิ่นจะมีงานเนาะงานวางแสดงมือถือไอทีเนาะเนี่ยนะมีหลายคนก็มาชมงานนี่ก็จะมีค่ายเครื่องเนาะหลายๆอย่างเนาะอยู่ทางในนี่ก็จะเป็นศูนย์การค้าเนาะเป็น shopping mall นะตัวนี้จะเป็นทางลุ่มเนาะนี่เนาะทางลุ่มจะมีค่ายน้ำค่ายหยังแล้วก็จะมีโหงนั่งน้ำเนาะอยู่นี่เนาะอ๋อมันจะเฮ็ดโหงนั่งน้ำอยู่นี่นี่นะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นเทิงลองเบิ่งนะนี่เนาะเราขึ้นมาเทิงนี้มันก็จะมีค่ายเป็นประเภทเสื้อผ้านะเสื้อผ้ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะเปิดอยู่แต่สองชั้นเนาะก็จะมีชั้นที่3เนาะขึ้นไปอีกคิดว่าชั้นที่3มันน่าจะเป็นอ๋อชั้นที่3มันก็เปิดเนาะจะมีศูนย์ออกกำลังกายเนาะเทิงเนาะแล้วก็จะมีโหงนั่งแดเนาะอยู่นี่เนาะก็โอเคนะนี่คือบรรยากาศเนาะที่ผ่ามาย่างเลาะใจกลางเมือง Pakse นะก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปสบายดี.